โอ้ ไม่พายตกครับนะ <laughs> สวัสดีพี่น้องนะฮะทุกคนทุกคนละสำหรับวันนี้ไม่ต้องอย่างมากมายหรอกนะฮะมื้อนี้กันมาสำรวจนะฮะสำรวจอ่า คลองธรรมชาติครับผมนะฮะว่า มัน มีอย่างน่าสนใจแน่นะฮะกับไม่ต้องอย่างมากมายดอกมาก๋วยเตี๋ยวเรือมื้อเนี่ย <laughs> จัดให้ตามคำขอแล้วอันนี้ได้เป็นหัวหมูนะฮะหัวหมูต้ม เออ ผมจัดให้ตามคำขอพี่น้องแล้วนะพี่น้องว่าพี่จ้านจัดก๋วยเตี๋ยวให้มึงแน่ว่าสั่นมาพอดีแล้วก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือใส่พร้อมเอาใส่ลงไปเอาไว้หันก่อน ก๋วยเตี๋ยวเรือแซ่บๆ เมืองรู้นะลูกชิ้น <laughs> อันนี้เป็นหัวหมูเดี๋ยวผมมีเรื่องเล่าให้ฟังนะเกี่ยวกับหัวหมูพี่น้อง เออ พระเจ้ามาใส่อัน น้ำต้มนะ ว่าเล่งกับโบแม่นะมันเป็นหัวนะฮะนี่ เดี๋ยวผมมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับหัวหมูให้ฟังแล้วพี่น้องถาฟังดีๆเด้อ รับรองว่ามันเป็นเรื่อง ที่อัศจรรย์มากเลย เออเอาส่วนอยู่เสร็จแล้วบัดนี้เอาอยู่นี่ <laughs> โอ้ย คืออัน ป้าถั่ว พี่น้องเมืองเป็นแซ่บบ่ เดี๋ยวผมมีเรื่องเล่าให้ให้ฟังเกี่ยวกับอันหัวหมู หัวหมูต้มนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวผมปรุงกันแป๊บนึง ขออนุญาตปรุงกัน มื้อนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือของแท้ที่พี่น้องมื้อนี้ สุเทียมันของปลอมมื้อนี้ของแท้นะ หรือผู้ใดเห็นเป็นรถบ่ เห็นเป็นก๋วยเตี๋ยวรถบ่ บ่เมียนนี่เนาะ <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่แหละ โอ้ ป้าโถ แซ่บ อืม บักพริกแดงเข้าตา บ่ต้องอย่างมากมายเนาะ อันนี้เป็นหัวหมู หัวหมูหรือหัวงัววะ ผมไม่แน่ใจนะ หมูหรืองัวเนาะบัดเนี่ยเมืองกูนะ โอ้พี่น้องเมืองโอ้ เมื่อไหร่เป็นงัว งัว โอ้ เรื่องเล่าเกี่ยวกับหัว หัวงัวหัวหมูต้มน้ำก๋วยเตี๋ยว ผมนึกถึงตอนสมัยเรียนมัธยม นะ อืม สมัยเรียนมัธยมนี่มันสิมีร้านขายก๋วยเตี๋ยวนะประจำโรงเรียน ผมก็เป็นหนึ่งในหันนะฮะที่มากินก๋วยเตี๋ยว เออแล้วก็นี่ละจอบเอานี่ละ ซึ่งแต่ละร้านนะฮะก็จะมีประมาณหัวสองหัว บังเอิญมือหันนะฮะก็เลยชวนมูไปกินก๋วยเตี๋ยวในในป่า ซื้อเสร็จปั๊บไปกินอยู่ในป่าอืม ก็พากันหิวหัวนี่ละใส่ถุงไปต้องย่องต้องย่องไป ก็ไปแค่กินอยู่ในป่านะพี่น้องเป็นป่าหลังโรงเรียนเนาะ ก็แค่กินแค่กินผมก็จำได้น่าจะเป็นสันน่าจะเป็นส่วนของอัน กระดูกกระดูกเชิงกรามมันเนี่ยนะ ผมก็เอามาแห้งๆเนาะผมแห้งๆแห้งที่ละ เบิดแล้วท่านเออผมก็ดึกปั๊บ <laughs> งูผมบักนึงห้องเออ หัวแตก ได้เงียบตามเข็มพี่น้องนะผมไม่รู้ว่ามันว่าอีกแก้งนึงจะกินอันนี้คือกันผมไม่รู้ว่ามันอยู่ป่าหันไหมผมกินแล้วผมก็ดึกนะ คว้างภาษาไทยคือคว้างเด้อ ผมแล้วห้องเออเห็นได้กลุ่มเลือดมา เพื่อคืออย่างที่หัวกูว่า บักเอ็ด มันซื้อบักเอ็ดถ้ามันเมืองจิบอยู่ จะหัวอย่างนี้พี่น้อง ตามัน ทีเด็ดเลยเนี่ยเนี่ย อืมอันนี้ไม่ตามันนะตางัวครับผม ตั้งแต่สมัยเรียนจบบ่ได้กินอีกเทีย นี่แค่แรก กินไปพายเรือไปมั้ยเนี่ย สำรวจธรรมชาตินะฮะ น้ำตรงนี้นะฮะลึกประมาณ โอ้ลึกเติบพี่น้อง นะฮะลึกเติบ ประมาณห้าเมตรได้มั้งเนี่ยนะฮะเพราะมันเป็นแหลมลงไปนะพี่น้อง อ่ะเป็นแหลมลงไป มาสำรวจสำรวจมันเนี่ย นี่แล้วก็มองที่ผมแซบ คือมองนี่มันเนี่ยพี่น้องมึง มองไขมันกระดูกมัน แซ่บ โคตรฟินเลย ป้าผมไม่ได้กินแบบนี้โดนมากเลยนะ ขาดอยู่หม่องนึง หม่องช่องเพดานมัน สงสัยเขาเจ้าเท่าไปแล้วมันเหลือชิ้นเดียวนี่แหละ ก๋วยเตี๋ยวเรือกลางทุ่งมันเนี่ย ไม่ต้องไปกินฮอดอยุธยาหรอก <laughs> เตี๋ยวเรือบ้านๆเนี่ย เขาไปเส้นนี้นะ เขาไปทางนี้ เพราะว่าทางกลับบ้านเขาอยู่ทางนี้ครับผม อ่า โคตรฟินนะมื้อเนี่ย โอ้ย ปกตินะฮะมันใส่อันเอามันเอาอัน เครื่องมาเฮ็ดอันห่างนะก็อยากพายเอาก้อนนะ ไม่ค่อยได้ฟิน กินไปกินมากับเผ็ดด้วยแล้ว ไม่ ต้องเอียงมากมายเดี๋ยวพี่น้อง โอ้ อืมตำเฮ้อ อืม โอ้ ก๋วยเตี๋ยวเรือหมองอื่นหลบไปครับผม มื้อนี้สู่ก๋วยเตี๋ยวเรืออุดรธานีบ่ได้นะฮะ ถือว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือของแท้นะฮะ ของแท้สูตรต้นตำรับ นะ แบบสูตรต้นตำรับเลยนะเนี่ย โอ้ถึงแซ่บถึงอิ่มพี่น้องนะครับบ่ต้องอหย่างมากมายหรอกนะฮะ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แค่นั้นแหละนะฮะถือว่าเป็นผู้สนับสนุนกับผมนะฮะพี่จ่าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับยังไงต้องขอบคุณพี่น้องครับผมนะฮะขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนเด้อที่ติดตามที่สนับสนุนที่แนะนำนะครับในสิ่งต่างๆนะครับขอบคุณหลายๆนะฮะขอบคุณหลายๆมาพบพ้อกันเมื่อหน้าว่าพี่จ่าจะพาพี่น้องมาเฮ็ดอย่างแซ่บๆแบบนี้ก็นะครับอาจจะมี เฮ็ดกับเขาให้พี่น้องมึงแง่นะฮะหรืออาจจะมีมาตั้งโป๊กแล้วก็แดกแบบนี้รวดก็มีคือกัน <laughs> นะฮะพบพ้อกันเมื่อหน้านะครับพี่จ่าจะพาพี่น้องมาม่วนซื่นเฮโฮเซลเฮฮาปาร์ตี้แต่ละมือแต่ละเวนคือเก่านะฮะบ่ต้องอย่างมากมายดอกสำหรับคลิปนี้ขอตัวจากลาพี่น้องเพียงนี้ครับผมสวัสดีครับ